สวัสดีนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมมีเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะเนาะนะครับ เป็นพิมพ์มหาเสน่ห์นะครับ เป็นรุ่นเกศมงคลเนาะ นะครับ รุ่นนี้สร้างอยู่ประมาณ 20,000 กว่าองค์นะครับ 24,000 องค์นะครับ ถ้า จำไม่ผิดเนาะ นะครับ แล้วก็จะสร้างแค่เนื้อเกสรนะครับ เนื้อเดียวด้วย นะครับฝังตะกรุดนะครับ แบบนี้เจอน้อยนะครับ ผมได้มาแบ่งปันนะแค่ 2 องค์นะครับ ผ่านมือผมน้อยมากนะครับ นี่ตะกรุดนะครับจะออกเงินนะครับ จะเป็นสีเงินดำแบบนี้เลยนะครับ จะไม่ได้เงาวับเนาะ นะครับ แล้วก็ ฝังตะกรุดนะครับ เนื้อจะออก ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ สวยๆเจอน้อยมากนะครับ เนื้อจะออกแตกๆลานๆหน่อยนะครับนะ นี่ประมาณนี้สภาพนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ สวยใน ระดับหนึ่งเลยนะครับ ธรรมดาแค่ฝังตะกรุดก็หายากแล้วนะครับนะ นี่เนื้อจะประมาณนี้นะครับ จะไม่ได้สวยงามอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ เป็น พระที่น่าใช้นะครับ สะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นะ นี่เลยประมาณนี้นะครับ มวลสารนะครับ ปี24ก็ได้มวลสารจาก ผงของเกศพระประธานนะครับ ที่ชำรุดนะครับในอุโบสถวัดประดู่ฉิมพีนะครับ นำมาเป็นมวลสารหลักๆของพระรุ่นนี้ด้วยนะครับ รุ่นนี้กึ่งๆนะครับ จะว่าทันก็ไม่ทันนะครับ นะสำหรับปี24หลวงปู่โตนะครับ แต่ หลวงปู่ท่านนะครับให้นะครับ นำผงของเกศพระประธานที่อยู่ในพระอุโบสถมา นำมาเป็นมวลสารนะครับของพระรุ่นนี้นั่นเองนะครับมวลสารนะครับหลวงปู่ท่านจัดเตรียมมวลสารไว้แล้วนะครับ แต่ท่านเกิดมรณภาพก่อนนะครับ ก่อนเข้าพิธีนั่นเองก็ถือว่า ทันก็ได้นะครับ ไม่ทันก็ได้เนาะนะครับพระกึ่งๆนะครับนะแต่ก็เป็นพระที่น่าใช้นะครับน่าใช้บูชาสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ มวลสารก็คือแท้ทันนั่นเองนะครับ หลวงปู่ท่าน จัดเตรียมมวลสารด้วยตัวของท่านเองด้วยนะครับนะ ตะกรุดก็ทันนะครับ แค่ ไม่ทันนะครับ เข้าพิธีแค่นั้นเองนะครับ ไม่ทันหลวงปู่ปลุกเสกแค่นั้นเองนะครับ ทั้งมวลสารตะกรุดนะครับ ทันหลวงปู่ท่านนะครับ จัดเตรียมมวลสารนะครับ แค่ไม่ทันหลวงปู่เข้า พิธีพุทธาภิเษกแค่นั้นเองนะครับ นะองค์นี้ก็ฝังตะกรุดนะครับ อยู่ตรงกลางองค์พระเลย นะครับ นี่เห็นไหมประมาณนี้นะครับนะ พบเจอน้อยนะครับ ราคาก็ขยับขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับ แบบฝังตะกรุดนะครับ ไม่ฝังก็ขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับฝังตะกรุดนะทางวัดนะครับ หมดไปนานแล้วนะครับ นี่เลยปี 2524 นะครับออกที่วัดประดู่ฉิมพีนะครับสำหรับฝังตะกรุดเนื้อก็จะประมาณนี้เลยนะครับมวลสารเยอะเหมือนกันนะครับน่าใช้บูชาสะสมนะครับหลังก็จะเป็น หลังยันนะเนาะ นะครับหลังยันนะ นี่เลยมวลสารเป็นเม็ดสีดำสีขาวสีน้ำตาลสีเหลืองนะครับ เยอะมากประมาณนี้นะครับ ผมลืมบอกไปนะครับผมได้มาพร้อมบัตรนะทั้ง2องค์เลยนะครับบัตรจากวัดประดู่ฉิมพีนะครับนะนี่เลย นะครับแบ่งไปพร้อมบัตรนะครับหลวงปู่โต๊ะแบบนี้เลยนะครับนะ2ใบผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ พี่ๆได้เช่าหากันนะครับส่วนพี่ๆท่านใดที่มีนะครับน้องก็ยินดีรับเช่านะครับนี่เนื้อสวยๆนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสภาพนี้ได้เดิมนะ พระได้เดิมนะครับ นานๆมีเข้ามาทีนะครับแบบฝังตะกรุดผ่านมือผมแค่ไม่กี่องค์นะครับ นี่มวลสารเยอะมากจัดสร้างแค่ เนื้อเกสรเนื้อเดียวนะครับตะกรุดก็จะเป็นแบบม้วนแล้วก็ ฝังลงไปเนาะนะครับ จะออกสีเงินเลยนะครับเงินก็คือเงินดำเลยนะครับนะนี่เก่าถึงยุคแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ เนาะส่วนพี่ๆท่านใดที่มีก็พระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงพ่อคูณหลวงพ่อเกษมนะครับหลวงปู่แหวนนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับน้องยินดีรับเช่านะ ครับมีอะไรลองส่งรูปมาดูกันก่อนได้นะครับ นี่ฝังตะกรุดนะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับ สำหรับผมเปิดให้แบ่งปันให้เท่ากันละกันนะครับพร้อมบัตรวัดประดู่นะครับ2ใบเนาะ ผมเปิดนะครับให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันอยู่ที่ องค์ละนะครับ 4,500 บาทนะครับองค์ละ 4,500 บาทพี่ๆท่านใดสนใจนะครับเช่าหาบูชารีบทักรีบโทรรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อเข้ามาก่อนก็มีสิทธิ์เลือกก่อนนั่นเองนะครับมีแค่2องค์นะ พี่ๆท่านใดที่ตามหาอยู่ก็รีบติดต่อเข้ามาอะไรกันนะครับเพราะว่า เจอน้อยมากนะครับแบบฝังตะกรุดเนาะ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ